เนี่ยพี่ชอบมากเลยอะบ้านพักคนชราข้างหลังอะ
โอเคครับผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะครับผมเบนนะครับก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวแล้วกันนะครับฝากเนื้อฝากตัว ก็ นั่นแหละครับก็วันนี้ โอเค เราทายกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมาโชว์อะไร อ่า ในใครอยากรู้ อะไรนะครับ ตีลังกาอ้าวทำไมทายถูกอ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น โอเควันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ
โอ้
นิทานเล่านิทานใช่มาย้อนวัยเด็กกันหน่อยก็ทุกคนผ่านช่วงวัยเด็กมาแล้วนะตรงนี้ไม่มีใครเด็กต่ำกว่า12ปีมีใครต่ำกว่า12ปีไหม อ้าวตายละ โอเคโอเคโอเคมา อ่ะทุกคนคงรู้จักเรื่องนี้ดีกระต่ายกับเต่านะครับ เป็นนิทานอีสป ที่แบบทุกคนเคยฟังมาก่อน ผมอยากให้หลังจากนี้นะครับทุกคนตั้งใจฟังนิทานของผมแล้วก็ นึกภาพตามผมจะเล่าช้าๆแล้วก็ชัดๆนะครับ แต่ว่า นิทาน กระต่ายกับเต่าของผมเนี่ยจะไม่เหมือนเวอร์ชันเดิมที่ทุกคนเคยรู้จักมานะครับ วันนี้ผมมีกระต่ายกับเต่าเวอร์ชันใหม่ ที่ผมเคยได้ยินมาแล้วกันผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยิน แนวนี้มาหรือเปล่าแต่ว่าผมชอบเรื่องนี้มากเลยเพราะว่ามัน ให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างกับผม โอเค พร้อมยังถ้าพร้อมปรบมือสองทีให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ขอพร้อมกันได้ไหม ไม่พร้อมขออีกรอบนึงครับ โอเคได้มาทุกคนตั้งใจนะครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับ โอเค ถ้าใครนึกภาพไม่ออกหลับตานึกภาพนะครับตอนนี้ ก่อนที่จะไปโชว์สนุกสนุกเรามาพักผ่อนคลายกับนิทานก่อนดีกว่า มา โอเคทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับผมขอฟังเสียงทีหนึ่ง โอเคมา ทุกคนหลับตานึกภาพตามผมนะครับ ในณป่าแห่งหนึ่งครับ ป่านี้เป็นป่าลึกที่มีต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็ใบไม้ดก ทำให้แสงพระอาทิตย์เนี่ย ลอดส่องผ่านใบไม้มาตลอดเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าทั้งป่าเนี่ย อาจจะไม่ได้สว่างทั้งป่า ซึ่งกระต่ายกับเต่านะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเลย ว่ากระต่ายกับเต่าเคยแข่งวิ่งกันไปรอบหนึ่ง กระต่ายกับเต่าใครชนะครับ
เต่า
เต่า เต่าชนะเพราะอะไรครับเพราะกระต่ายประมาทใช่ไหมครับ มีเสียง เล่าลือหนาหูเลยนะครับในหมู่สัตว์ป่าทั้งหลาย ว่า กระต่ายผู้มีพรสวรรค์ด้านการวิ่งมากกว่าเต่า แพ้เต่า ทำให้กระต่ายรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆในเวลานี้
ขับเขามา
ทุกคนก็ gossip ครับ สัตว์ทุกตัว gossip กระต่าย แล้วก็ทำให้กระต่ายรู้สึกว่า ฉันอยากจะชนะเต่าอีกครั้งหนึ่ง จึงประกาศออกมาว่า ฉันจะแข่งกับเต่า ซึ่งเต่าก็ตอบรับคำท้าของกระต่ายอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลย สัตว์ทุกตัวล้วนเป็นพยานล้วนพร้อมที่จะเป็นพยานให้กับการแข่งขันครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กระต่ายกับเต่า ได้ซ้อมกันอย่างหนักเต่าก็ได้ซ้อมกระต่ายก็ได้ซ้อมและกระต่ายตั้งใจว่าตัวเองจะไม่ประมาทในการแข่งขันครั้งนี้อีกรอบแล้วนะครับ จนเดินดำเนินมาถึงวันแข่งนะครับ สัตว์ทุกตัว ยืนอยู่ข้างสนาม และในลู่วิ่งก็มีสองตัวเหมือนเดิมนะครับกระต่ายกับเต่า แล้ววันนี้เรามีกรรมการเป็นสิงโตครับเป็นเจ้าป่า สิงโตที่เป็นเจ้าป่าเนี่ย ขาน3 2 1วิ่ง พร้อมยิงปืนดังปั้งขึ้นฟ้า กระต่ายออกตัวอย่างสุดแรงเกิดครับเต่าออกตัวอย่างสุดแรงเกิดเหมือนกัน แต่รู้ไหมครับว่า สุดแรงเกิดของแต่ละตัวเนี่ย มันไปไกลได้ไม่เท่ากันนะครับ
เดินอย่าง
กระต่ายย่อมไปได้เร็วกว่าอยู่แล้ว
หมั่นไส้อะ
แต่เต่าก็ไม่ละลดความพยายามเองเคยทำมาก่อน
หมั่นไส้ของเรามากเลยนะ
ทั้งเต่าทั้งกระต่ายเนี่ย ก็วิ่งไป
ระยองนี้
วิ่งไปได้ระยะทางหนึ่ง กระต่าย
น้องเหียง
อยากจะใส่ให้สุด แบบที่ว่า เต่าไม่เห็นฝุ่นของกระต่ายเลยนะครับ
รอแค่ในมองก็ไม่เอา
กระต่ายวิ่งเลยครับ
ไม่เอามา
วิ่ง วิ่งจ้ำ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 จนอะไรรู้ไหมครับ
อะไรนะ
จ้ำจนไม่ได้ดูทางครับ กระต่ายสะดุดหินครับ ล้มครับขาพลิก กระต่ายขาพลิก ทำให้กระต่ายไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ก็คือนอนรออยู่ตรงนั้น เต่าพยายามเดินครับเดิน จะช้าแค่ไหนก็ยังเดินเดินไปถึงเส้นชัยใกล้แล้วครับเดินผ่านกระต่ายที่ล้มอยู่ตรงนั้น เต่าก็จ้ำไปครับจ้ำผ่านไป อีกแค่นิดเดียวครับเต่าจะถึงเส้นชัยแล้วครับแต่รู้ไหมครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นก็คือ จำได้ไหมครับว่า ก่อนที่จะแข่งขันกัน สิงโตที่เป็นกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าครับ ใช่ครับ กระสุนที่สิงโตยิงขึ้นไปตกลงมาโดนเต่าครับ แค่หน้าเส้นชัยครับเท่านั้นเอง สรุปว่า เกมนี้ครับไม่มีคนชนะเลย ที่ผมอยากเปรียบกระต่ายกับเต่านะครับ เป็นคนแล้วกันนะครับ ว่าบนโลกใบนี้บางทีการที่เราพยายามเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่า หมายถึงเราพยายาม
คืนนี้ยาวแน่ๆ
ที่จะให้ถึง success point ของเรา
ถึงไม่ควรเรื่องมาทำข่าวเนี่ยตอน
แต่ว่าบางทีมันก็จะมีอุปสรรคที่สามารถ
ฉันถึงบอกว่า
เข้ามาขัดขวางทำให้ความพยายามของเรานั้นอาจจะไม่หนักไปไหนเลยก็ได้
ถ้าลูก
ฉะนั้นก็ผมขอฝาก
กันแล้ว
ข้อคิดดีๆนี้ไว้ให้กับคนที่กำลังพยายามแล้วก็กำลังท้ออยู่นะครับ ถ้าใครพยายามแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่เจอทางออกนะครับลองหยุดดูแล้วก็ หยุดดูทั้งสภาพแวดล้อมแล้วก็ดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆนะเวลานั้นครับ
แค่ไหน
แล้วคุณจะถึงเส้นชัยโดยง่ายเลยครับขอบคุณมากครับ
โอ้มันลืมไปกดแอร์ สวัสดีครับ เราไปลงต๊อกต๊อกด้วย ไม่ค่อยเจอเธอเลยช่วงนี้เธอหายตัว
ช่วงนี้ซุ่มซ้อมบาสอยู่
อ๋อนึกว่าไปเรียนนึกว่าจะไปเลฟฟิกซ์ภาค6
มากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม โอ้
รักลืมนี่คือรักแรกของเรา
หนึ่งสองสาม